คุณผู้ชมครับ ตาแดงเป็นอีกหนึ่งโรคที่หลายคนเป็นกันมาแล้วนะครับ ว่าแต่โรคตาแดงในภาษาอังกฤษ เราจะเรียกว่าอย่างไร จะใช่ Red Eye หรือไม่ เราไปฟังจากคุณหมอรวงข้าว แพทย์หญิงณัฐฐามณี สิริภคพันธ์การุณกันเลยครับ
ค่ะคุณป๊อป โรคตาแดงเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย อาจเป็นที่ดวงตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือเป็นทั้งสองข้างก็ได้ ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายโรคเยื่อบุตาอักเสบ คือตาแดง ปวดเบ้าตา เคืองตา และน้ำตาไหลค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในภาษาอังกฤษ โรคตาแดงก็ควรเรียกว่า Red Eye ใช่ไหมครับคุณหมอ
ถึงแม้คนไทยจะเห็นว่าอาการตาเป็นสีแดง แต่ฝรั่งเขาเห็นเป็นตาสีชมพูค่ะคุณป๊อป จึงเรียกโรคตาแดงเป็นภาษาอังกฤษว่าโรค Pink Eye ค่ะ ส่วนคำว่า Red Eye จะหมายถึงดวงตาสีแดงที่เกิดจากการถ่ายรูปค่ะ
ผมเคยเห็นบางคนที่มีตาสีเหลือง เขาเป็นโรคอะไรล่ะครับ
ภาวะที่ตาเป็นสีเหลืองจริงๆแล้วไม่ได้มีสาเหตุมาจากโรคตานะคะ แต่เป็นภาวะดีซ่านที่เป็นผลมาจากโรคตับหรือท่อน้ำดีค่ะ เห็นคุณป๊อปถามมาเยอะแล้ว หมอขอถามคุณป๊อปบ้างดีกว่า คุณป๊อปคิดว่า ตาซื่อตาใส ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ถ้าตาใสก็น่าจะต้องเรียกว่า Clear Eye ใช่ไหมครับคุณหมอ
คนไทยเราจะเรียกแววตาที่เหมือนเด็กว่าตาใส แต่ฝรั่งเขามองเป็นคนละสีค่ะคุณป๊อป เพราะเขาเรียกเป็น blue eye หรือตาสีฟ้า ที่หมายถึงคนที่ทำตัวไร้เดียงสาค่ะคุณป๊อป
ครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมอรวงข้าว แพทย์หญิงณัฐฐามณี สิริภคพันธ์การุณด้วยนะครับ